สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ยเราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวง H หนึ่ง-KEY นะครับหลังจากที่ได้มีการประกาศเดบิวต์มานะครับก็ได้มีการตอบรับจากแฟนๆเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับหลายๆคนก็ยังออกมาสนับสนุนนะครับแต่ว่าก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่บอกว่าจะไม่อยากสนับสนุนวง H หนึ่ง-KEY นะครับหากว่ามี member ศีตลาอยู่ในวงนะครับเพราะในตอนนี้นะครับเรื่องราวของวง H หนึ่ง-KEY เนี่ยถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่หลายๆคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะครับว่าการดำเนินต่อไปของวงเนี่ยจะเป็นไปต่อยังไงนะครับเราจะขอเท้าความไปเล็กๆน้อยๆนะครับว่าวง H หนึ่ง-KEY เนี่ยได้มีการประกาศเดบิวต์ออกมานะครับแล้วก็มี member หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็น member ชาวไทยนะครับตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็ลุ้นมากนะครับว่าจะเป็นใครแต่พอมีการประกาศออกมาว่าเป็นลูกหนังศีตลานะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าไม่สนับสนุนวง H หนึ่ง-KEY นะครับเนื่องจากว่าลูกหนังศีตลาเนี่ยได้มีเรื่องราวนะครับในอดีตเนี่ยเกี่ยวข้องกับแกนนำกปปสนะครับรวมไปถึงตัวครอบครัวของลูกหนังเองด้วยทำให้ชาวไทยหลายๆคนเนี่ยรวมตัวกันนะครับสร้างแฮชแท็กแบนศีตลานะครับขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะไม่สนับสนุนวง H หนึ่ง-KEY นะครับหากว่ายังมี member คนนี้อยู่ในวงนะครับและเรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตจนข้ามประเทศไปเลยนะครับจนทำให้ทางสื่อของเกาหลีเนี่ยนำไปออกข่าวด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าทางค่ายเนี่ยก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการถอด member นะครับออกจากวงและก็จะยังดำเนินการเดบิวต์ member ครบสี่คนของ H หนึ่ง-KEY ต่อไปนะครับตอนนี้นะครับ H หนึ่ง-KEY เนี่ยได้มีการปล่อย concept photo ชุดใหม่ออกมาแล้วนะครับทุกคนโดยสี่สาวนะครับก็ได้มาในลุคของ Hip Hop Girl นะครับซึ่งมีการคุมโทนชุดแต่งกายนะครับไปในโทนขาวดำและครั้งนี้นะครับมาในรูปแบบของรูปภาพที่มีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ concept photo แรกเนี่ยเป็นภาพขาวดำนะครับรูปภาพเซตนี้นะครับก็เผยให้เห็นถึงเสน่ห์นะครับของสมาชิกของวง H หนึ่ง-KEY นะครับไม่ว่าจะเป็น Seoi เองนะครับรวมไปถึง Riina นะครับและก็ Yel นะครับสามคนนี้เนี่ยก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับลูกหนังศีตลาเองเนี่ยก็ได้มีการถูกปล่อยภาพในคอนเซปต์นี้ออกมาด้วยเช่นกันนะครับโดยลูกหนังเนี่ยมาในชุด Hip Hop Girl ที่เซ็กซี่มากเลยนะครับพร้อมกับเผยให้เห็นนะครับผมบลอนด์เทาของลูกหนังนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเข้ากับลูกหนังมากๆเลยนะครับเซตนี้นะครับก็เป็นรูปภาพ concept photo อีกเซตหนึ่งนะครับที่เผยให้เห็นอีกมุมนึงนะครับของวง H หนึ่ง-KEY หลังจากที่เซตแรกมาในภาพขาวดำแล้วและ costume เนี่ยก็ไม่ได้สปอร์ตจ๋าขนาดนี้นะครับและใน concept photo เซตที่สองนี้นะครับจะออกแนวเป็น sport girl แล้วก็ฮิปฮอปหน่อยๆนะครับเผยให้เห็นอีกด้านนะครับที่มีความเท่ของ H หนึ่ง-KEY ออกมาด้วยนะครับสำหรับ concept photo เซตที่สองนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยได้เข้าไปดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับว่าภาพแต่ละคนเนี่ยออกมาเป็นยังไงและแนวทางของวงนี้นะครับจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็ได้ออกมานะครับแสดงความคิดเห็นว่า H หนึ่ง-KEY เนี่ยน่าจะเดบิวต์มาในรูปแบบของ Girl Crush เพราะด้วยจาก concept photo แรกนะครับรวมถึง concept photo ที่สองเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าวงนี้เนี่ยต้องออกมาในแนวเท่ๆ fierce fierce แน่นอนและบวกกับบุคลิกของแต่ละ member นะครับก็เป็นไปในทิศทางของสาว fierce สาวเก๋มากกว่าที่จะมาในแนวของสาวสวนดอกไม้นะครับ ซึ่งการปล่อย Concept Photo Set ที่ สอง ออกมาเนี่ยหลายๆคนนะครับก็ออกมาพูดถึงนะครับว่า member ทั้ง สาม คนเนี่ยหากอยู่รวมกันเนี่ยดีมากๆ แต่ว่ายังไม่อยากให้มีศีตลาจริงๆนะครับเรื่องราวการ anti ในครั้งนี้รวมไปถึงเรื่องราวการไม่สนับสนุน H1-KEY ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนะครับแม้แต่เพียงว่าปล่อย Concept Photo Set ที่ สอง ออกมาเนี่ยก็ยังมีคนนำมาพูดถึงนะครับบางคนนะครับก็ได้มีการมาคอมเมนต์นะครับว่าการยืน position ต่างๆนะครับของสมาชิกเนี่ยมีองค์ประกอบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เลย ถ้าหากว่ามี สาม คนเนี่ยรูปแบบการยืนจะออกมาได้สวยกว่านี้นะครับแต่ในส่วนของแฟนคลับที่สนับสนุน H1-KEY แบบครบ สี่ คนนะครับก็ออกมาบอกว่าทั้ง สี่ คนเนี่ยดูเข้ากันดีมากๆนะครับทั้งบุคลิกและก็สไตล์เนี่ยเหมาะมากๆที่จะเดบิวต์ร่วมกันทั้ง สี่ คนนะครับหากใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู Concept Photo Set ที่ สองเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามดูทาง Official ทาง Twitter ของ H1-KEY ได้เลยเช่นกันนะครับรวมไปถึงในกระทู้พันทิปในห้องของ H1-KEY เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับ Concept Photo Set ที่ สอง ของ H1-KEY เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับสำหรับเราเนี่ยถ้าดูในภาพรวมนะครับ Concept Photo Set นี้ก็ถือได้ว่าเป็นรูปภาพที่สวยนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของ H1-KEY นะครับกับรูปแบบ Concept Photo Set ใหม่นะครับซึ่งถ้ามองข้ามเรื่องราวดราม่าไปนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการออกแบบชุดที่สไตลิสต์เนี่ยคิดมาได้ดีมากเช่นกันนะครับแล้วก็ดูเข้ากันมากๆเลยทั้ง สี่ คนนะครับยังไงเนี่ยใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับ H1-KEY รวมไปถึง Concept Photo Set ที่สองเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ H1-KEY เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ